โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฝนตกค่ะมื้อนี้ มาเก็บเห็ดสิมาเบิ่งเห็ดละโงก แต่ว่าอั่นบ่รู้ว่ามันสิมีบ่จ้ะ ครั้งแรกของปีนะคะ มาเก็บเห็ดนี่ หัวก็สิฝนตกหัวก็สิได้มาจ้ะ อ่าเบิ่งป้ายาคนเดิมนะคะ ช่องสองพี่น้อง <laughs> แต่ว่า แต่ว่าคู่ขวัญน่ะบ่มาติ เบิ่งได้อจ้ะมันสิมีบ่ฝนตกอย่างคักเลย จ้ะเบิ่งเบิ่งย่างมา อ๋อพ่อเห็ดละโงกไหม แต่ว่ามันเฒ่า เห็ดละโงกตัวนี้ พู้นน่ะ นอนกินเบิดเฒ่าโอ้แต่เสียดายเนาะ เอ้าดอกนี้ก็เฒ่า พู้นน่ะ
ไก่ที่ใหญ่ไม่เอาเลยนะ
อืมสามสี่ดอกมันจะดอกใหญ่ๆจ้ะ ไม่เป็นแต่เสียดายแท้เบิ่ง
นั่นเอาได้อยุแต่บ่ดอกที่เขาเบิด
เอาได้อยู่บ่โอ้ยมันเฒ่าแล้วเพีย โนโนโนเฒ่าแล้ว บ่มันกินเบิดแล้วตัวนี้ เบิ่งดอกนี้ก็ นอนกินเลยจ้ะ โอ้ยเสียดายให้ละจ้าบ่มาเก็บ เบิ่งจ้ะ ก็สิเอาไว้มันเป็นพันธุ์ละเนาะ ดอกบักใหญ่มึงไหมเห็ดละโงกเหลือง มันก็กินได้อยู่แต่ว่าเฮาก็สิบ่เอาอีกละเบิ่ง ฝนก็ตก ปานนั้นก็ยังเออ ดอกบักใหญ่เบิ่ง อืม โอ้ จับได้อยู่เลยนะโอ้เห็ดละโงก เอาไว้ อันนี้ยังเป็นไข่อยู่ตัวนี้ นี่เป็นไข่โอ้ถ้ากินเบิด โอ้ไปละจ้ะฝนก็ตกคักตกแน่ไปกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะเด้อทางยางกลับเลยจ้ะ พ่อไข่หนึ่งอีกละ สองไข่ แต่ว่าก็บ่เอาดอกแต่ว่าถ้าบ้านเฮาเฮาก็สิเอาอยู่เนาะ เอาไว้ จ้ะ อืม แต่ว่าก็แกงได้อยู่เด้นี่เห็นไหม ถ้าเอาไปแกงก็สิได้อยู่ ทางยางกลับเลยจ้ะ พ่อไข่หนึ่งอีกละ สองไข่ แต่ว่าก็บ่เอาดอกแต่ว่าถ้าบ้านเฮาเฮาก็สิเอาอยู่เนาะ เอาไว้ จ้ะ อืม แต่ว่าก็แกงได้อยู่เด้นี่เห็นไหม ถ้าเอาไปแกงก็สิได้อยู่